เพื่อนๆมากินเมนู เมนู เมนูอะไร เมนูไอ้ มะระต้ม มะระไข่ <laughs> พี่น้องเขาจะสองอันถ่ายอย่างนี้แหละประกบกันอย่างนี้แหละมาพี่น้องเด้อเห็นบ่ อันนี้น้ำพริก น้ำพริก แล้วก็ขนมจีน กะหล่ำปีผักบุ้งมะเขือต้ม แล้วก็ มะระขี้นกต้ม ไข่ต้มปลานึ่ง เมนูมื้อนี้วันนี้เป็นเมนูเอนึ่งปลา นึ่งปลากิน เออเป็นเมนูนึ่งปลากินพี่น้องอืม เพราะว่าอัน เรา เราอะไรล่ะ เมนูนึ่งปลานั่นแหละ <laughs> เราหากินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะอืมหากินแบบง่ายๆ ให้มันสะดวกสบายกับดำรงการดำรงชีวิตของเรา แซ่บนัวกินแซ่บกินนัวคือเก่าเด้อพี่น้อง เนี่ยข้าวปุ้น น้ำพริกเนี่ย ปลานึ่งไข่ต้มก็ว่ากันไป เห็นว่า หลากหลายอย่าง หลากหลายอย่างอีปาถะ แซ่บแซ่บ แซ่บๆนำกันเด้อเพื่อนเด้อ เออเดี๋ยวจะหาว่ายายแก้วบ่เอิ้นบ่เอิ้นเลยยายแก้วว่าติกินเมนูหยังเนาะกินเมนูไข่ต้มปลานึ่ง เออไข่ต้มปลานึ่งแซ่บๆนำกัน จวดๆจัดๆผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วหน่อยเด้อที่จะเป็นกำลังใจ เฮ็ดต่อสู้ต่อเด้อพี่น้องเด้ออืมจวดๆจ้า มาพี่น้องมาเมนู เมนูผัก โอ้ย อันนี้มัน แสงไฟอยู่ตรงนี้เลยเอาออกไปไกลๆก็ไปเลยเนี่ย เนี่ย มาเด้อเพื่อนๆเห็นไอ้นั่นเห็นเท้าอีก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายแก้วนะเด้อพี่น้อง ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองด้วยอาชีพการงานเด้อ เฮ็ดสิ่งไหนก็ขอให้สมมาตรปรารถนา ได้เงินไหลมาเป็นทองได้ทองไหลมาเทมาเก็บใส่กระเป๋าไว้ล้นเหลือคนไหนรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย เด้อพี่น้องบ่มีหยังมากมายที่จากคำอวยพรให้ประสบความสำเร็จกันทุกคน นะคะที่เป็น เอฟ ซี หรือไม่เป็น เอฟ ซี ที่เข้ามาดูก็ดี คำอธิษฐานคำอวยพรของยายแก้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูนี่ ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่อาชีพการงานที่จะทำเจริญก้าวหน้าเด้อไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้อง